พี่ครับพี่ครับใส่โค้ดไงพี่ครับพี่ครับพี่ครับใส่โค้ดพี่พี่ครับใส่โค้ดไงพี่พี่ครับพี่ครับใส่โค้ดได้ไงครับพี่ อุ้ย อุ้ยแรงนะ เดี๋ยวนะ ถ้าผมไม่อ่านเม้นต์ผมจะติ๊กได้ยังไงไอหัวใจพวกเนี้ย What the fuck ไม่ใช่ไม่ตอบนะเว้ยมึงจะให้กูตอบทุกเม้นต์ไม่ได้นะเว้ยไอ้เหี้ย นะ มึงจะให้กูตอบทุกเม้นต์ไม่ได้เลยไอ้เหี้ยเพราะมันก็เป็นคำถามเดียวกันน่ะ Smokebux มีจำหน่ายกล่องสุ่ม Robux และกล่องสุ่มไก่ตัน อย่าลืมไปสุ่มกันด้วยนะครับ แล้วก็มีบริการ ID ไก่ตันราคาถูก แล้วก็มีรับกด game pass แล้วก็รับเติม Robux เลยนะฮะ เกมพาสเนี่ยก็รับกดทุกแมพเลยนะครับนะเช่นคีสังกะสีนะครับ เอ้ยคีเลกาซี่ดิ Blox Fruits All Star Tower Defense แล้วก็แมพอื่นๆอีกมากมายนะครับ ก็สามารถไปใช้บริการกันได้ที่ Smokebux นะครับ ลิงก์เพจกับลิงก์เว็บอยู่ด้านล่างคลิปนะครับ โย่ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาสอนใส่โค้ดกันนะครับนะ ผมไม่คิดเลยว่าจะต้องมาทำคลิปที่มันไร้สาระอย่างนี้ด้วยนะครับนะในเมื่อ ทุกอย่างทุกสิ้นเกมมันก็บอกแล้วนะครับนะ เอาล่ะ วิธีการใส่โค้ดนะครับนะ ผมขอแกวะเลยนะ ผมขอแซวไอ้พวกที่แบบว่าประมาณนี้นะขอแซวก่อนนะ แบบเอี้ยพี่ไม่สอนเลยพี่แม่งแบบอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้พี่แม่งแบบโอ้ทำไมคนแบบ มึงดูนะ นี่หน้าเกมนะ อ่ะเนี่ยมันก็มีเขียนบอกให้ไป เผื่อแม่งตกอังกฤษอ่ะเผื่อตกอังกฤษกันก็เดี๋ยวไปอ่ะแปลไทยให้อ่ะเผื่อตกอังกฤษกัน มันบอกว่าให้คุณเนี่ย ไป follow Twitter อันนี้นะ เพื่อรับโค้ดนะครับ ถึงจะใส่โค้ดได้อ่ะโอเคช่างมันเผื่อบางคนไม่เห็น ไม่เห็นไม่พอ นี่ตรงนี้ Twitter มันก็มีเขียนบอกอยู่ว่าให้ไป follow ทวิตถึงจะใส่โค้ดได้ มันก็มีเขียนบอกทั้งหน้าเกมทั้งในเกมนะไอ้เหี้ย มันเขียนบอกทั้งหน้าเกมทั้งในเกม โอ้ my god โอ้สุดยอดเลย ผมว่าพวกคุณเนี่ยที่แบบว่าที่ด่าผมเนี่ยนะควรไปเรียนอังกฤษนะครับนะ มันก็มีเขียนบอกอยู่นะคือมันก็มีเขียนบอกอยู่นะครับ วิธีการทำนะครับ เข้าไปทวิตเตอร์เกม นะ เข้าไปที่ทวิตเตอร์ของเกม แล้วมึงก็กด follow ซะ เนี่ยเอานิ้วมึงอะนิ้วกลางก็ได้อะเอานิ้วกลางก็ได้กด follow ไป อ่ะพอมึงเอานิ้วกลางใช่ปะกด follow ปุ๊บปะมึงกดตรงนี้นะ ที่ชื่อมึงอะไม่ก็ก๊อปเนี่ยก็ได้เนี่ยก๊อปตรงเนี้ยก๊อปได้ปะวะก๊อปไปได้เนาะโอเคไปเลย ต้องกด อ่ะตรงนี้ เดี๋ยวนะ ตรงนี้นี่แล้วก็ก๊อป ตรงนี้ก็ได้อ่ะก๊อปมา ให้มันแท็กเอาไว้อ่ะก๊อปเอาไว้นี่ ก๊อปไป ก๊อปซะ ก๊อปวาง ใส่ verify เรียบร้อยแล้วนะโอเค verify แล้วนะ เดี๋ยวผมจะเอาโค้ดที่ผมแจกไว้ในคลิปให้ดูแล้วกันนะว่ามันใส่ได้นะครับ โค้ดอะไรนะ โอ้ OPENTEST แค่เนี้ย ก็แค่เนี้ย เนี่ย แค่เนี้ย มึงก็ได้ของแล้ว เนี่ยทำแค่เนี้ย ทำแค่เนี้ย เนี่ยพวกมึงไปติดตามทวิตเตอร์เจ้าของเกมนะ แล้วมึงก็ก๊อปชื่อมึงตรงเนี้ย เนี่ย ก๊อปไปปั๊บ มึงก็วาง แล้วก็ใส่โค้ดได้ตามปกติ แค่นี้แหละ แค่นี้แหละ เอาล่ะ คลิปนี้ก็สอนให้รู้ว่า ตั้งใจเรียนอังกฤษนะครับนะ ส่วนในคนที่แบบถามแบบพี่ครับใส่งานเนี้ยอันนี้ผมไม่ได้ว่านะครับบางคนคือไม่รู้จริงๆนะอันนี้ไม่ได้ว่าแต่ไอ้พวกที่ด่าเนี่ยคือแบบ พวกเองอ่ะควรจะถอดสมองนะ แล้วก็เอาไปล้างนะ แบบเอาแฟบมา แฟบผงซักฟอกอ่ะเอามาล้างสมองนะแล้วก็แบบขัดขัดมันสะอาดๆอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่ใหม่นะ จะได้สดใสนะครับนะนะโอเคก็ บ๊ายบายครับทุกคน จุกรู ภาษาอังกฤษอ่ะหัดเรียนมั่งนะอังกฤษอ่ะเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยหัดเรียนมั่ง นะ ดีดแม่ง
ก็น่ารักเกินไม่เจอกันนานเลยเธอ แค่บอกกับฉันว่าเธอต้องการอะไร ที่สุดก็ฟ้าถ้าเธอต้องการจะไป ผู้ชายคนนี้ก็มีแค่เพียงหนึ่งใจที่พร้อมให้เธอจนตัวนิดเดียวแต่น่ารักเธอจักรวาลแค่อยากให้เธอรู้พี่นั้นไม่ใช่อันธพาล